เป้าหมายไม่ได้ทำให้เราขายดีค่ะ คุณฟังไม่ผิดนะ เราอาจจะได้ยินในแง่ของการโลกทำธุรกิจ โลกการลงทุนว่าคุณต้องมีเป้าหมายแล้วคุณจะพิชิตเป้าหมายนั้นได้ แล้วคุณจะได้ยอด คุณจะได้ target ตามที่คุณต้องการ แต่จริงๆแล้วสำหรับครูอะค่ะในวงการการขายบ้านอะครูรู้สึกว่าเป้าหมายไม่ได้ทำให้ครูขายดีขึ้น เพราะอะไรรู้ปะเพราะเมื่อไหร่ที่เรามีเป้าแล้วเรายึดเกาะกับเป้านั้นมากๆค่ะ มันเกิดความกดดัน แล้วมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าหิวเงินค่ะ เวลาที่เราเลือกลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราอยู่ในโหมดของนักลงทุนถูกไหมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูจะบอกกับลูกศิษย์ของครูเสมอเลยค่ะว่าเป้าหมายการลงทุนเป็นเรื่องที่สุดยอดเป็นเรื่องที่ควรพึงมีและพึงกระทำเป้าหมายการลงทุนนี้เอาไว้ใช้ตอนในจังหวะที่คุณกำลังเลือกว่าจะลงทุนในสินทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ชิ้นไหน เพื่อให้ดูว่าอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นนะคะมีโอกาสที่จะทำเงินทำกำไรได้สอดคล้องกับเป้าหมายของเราไหม และก็ให้คุณนะคะกำหนดงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมอะไรให้เสร็จสิ่งเหล่านี้คือ target สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องควบคุม แต่ณห้วงเวลาที่คุณได้ทรัพย์นั้นมาครอบครองแล้วกำลังอยู่ในช่วงเพิ่มมูลค่ากำลังอยู่ในช่วงขาย ให้นึกถึงลูกค้าเป็นหลัก วางเป้าหมายไว้ก่อน เพราะเราคิดเป้านั้นจบแล้ว ตั้งแต่เลือกทรัพย์นี้มา มันตรงเป้านี้มาตั้งแต่แรกแล้ว คุณวางตรงนั้นไว้ เมื่อคุณวางอะค่ะ คุณจะไม่ค่อยกังวล คุณจะไม่กดดัน ณ ห้วงเวลาที่คุณทำให้ลูกค้า ไม่ว่าจะแต่งบ้านก็ดี พาลูกค้ายื่นกู้ให้คำแนะนำกับลูกค้า คุณจะไม่ได้แบบ เฮ้ยซื้อซื้อสิวะ อย่างเงี้ย คุณจะไม่ เขาต้องการคำแนะนำเรื่องสินเชื่อ คุณแนะนำได้ เขาอยากรู้อะไรเพิ่มเติมคุณ support ข้อมูลได้ คุณเต็มใจที่จะบริการที่จะช่วยเหลือเขาให้เขามีบ้านจริงๆสิ่งเหล่านั้นนะคะ ลูกค้ารับรู้ได้และเป็นส่วนที่ทำให้แบรนด์ของคุณแข็งแรง และจะทำให้คุณขายดี เพราะมันจะมีการบอกต่อลูกค้าสัมผัสได้ว่าเฮ้ยคนเนี้ยณห้วงเวลาที่กำลังขายกำลังส่งมอบกำลังส่งต่อสินค้าบ้านคอนโดที่ดินให้กับเขาอ่ะมันคือการขายที่ถูกนึกมาเพื่อลูกค้าไม่ได้หิวเงินอย่างเดียว และก็ไม่ได้กดดันด้วย เพราะบางครั้งเวลาที่เราอ่ะอยากจะรีบขายลดกำไรกดดันตัวเองกดดันลูกค้ามันไม่มีผลดีต่อใครทั้งนั้นค่ะเผลอๆมันอาจจะทำให้ลูกค้ากลัวและไม่กล้าซื้อกับคุณก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยนั่นเลยเป็นที่มาที่ครูฝนถึงบอกกับคุณว่าบางทีเป้าหมายอะค่ะมันอาจจะทำให้เราขายได้ช้าขึ้นก็ได้แต่เป้าหมายยังเป็นสิ่งที่จำเป็นคุณต้องรู้ว่าเป้าหมายคุณเอาไว้ใช้ตอนไหนวันนี้ครูฝนบอกแล้วนะว่าเป้าหมายต้องเอาไว้ใช้ในตอนที่คุณกำลังเลือกทรัพย์สินมาลงทุนเป้าหมายเอาไว้ใช้ตอนที่คุณกำลังบริหารต้นทุนเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายนั้น แต่ณห้วงเวลาที่คุณกำลังขาย คุณกำลังส่งมอบให้กับลูกค้า ให้คุณนึกถึงเขาเป็นหลักค่ะ แล้วแบบนี้แบรนด์ของคุณจะแข็งแรง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนเจ้าเล็กเจ้าใหญ่นะคะ คุณเริ่มต้นจากสิ่งนี้ เริ่มต้นจากการให้เหมือนที่ทุกคนดูไลฟ์นี้แล้วทุกคนเริ่มที่การแชร์ เริ่มที่การแบ่งปัน เริ่มถึงผู้อื่นของคุณนะคะ ยั่งยืนความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ติดตามไว้ หรือถ้าคุณบอกว่าครูคะหนูอยากเข้าใจลูกค้าให้ได้มากกว่านี้ณวันที่หนูเลือก สินทรัพย์เนี่ยนอกจากสอดคล้องกับเป้าหมายหนูแล้ว ถ้ามันตรงใจลูกค้าด้วยอ่ะมันจะทำให้หนูขายเร็วขึ้น มันจะทำให้หนูต่อยอดการลงทุนเติบโตได้เร็วขึ้น อันเนี้ยถ้าคุณอยากได้กลยุทธ์ในการวิเคราะห์หัวใจลูกค้าก่อนตัดสินใจในการลงทุนนะคะ ครูฝนมีเป็นชุดความรู้นะคะ ที่จะช่วยคุณในเรื่องนี้ ถ้าสนใจก็ทัก LINE @SITUMFON ได้นะคะ